ดอกเตอร์โอซา ทอลคินสัน ผู้อำนวยการกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติหรือ UNFPA ประจำประเทศไทย และผู้แทน UNFPA ประจำประเทศมาเลเซีย พร้อมด้วย มิสเตอร์คุงคาเรล คราวบอช กรรมการผู้จัดการบริษัท Organon ประเทศไทย เปิดตัวโครงการ Her Power เพื่อลดการตั้งครรภ์ที่ไม่ได้วางแผน และส่งเสริมศักยภาพให้แก่ผู้หญิงและเด็กผู้หญิง ในเรื่องสุขภาพทางเพศและการเจริญพันธุ์ ภายใต้โครงการนี้ บริษัท Organon ประเทศไทย ได้มอบทุนให้กับ UNFPA ประเทศไทย เพื่อนำไปใช้ดำเนินการใน สาม ด้าน คือ ด้านสุขภาพทางเพศ และอนามัยการเจริญพันธุ์สำหรับผู้หญิงและวัยรุ่นหญิงทุกคน ด้านการเสริมพลังทางเศรษฐกิจให้กับผู้หญิงและวัยรุ่นหญิง และด้านการรณรงค์ด้านนโยบายเพื่อสร้างทัศนคติเชิงบวก ทั้งหมดนี้มุ่งไปสู่เป้าหมายสำหรับผู้หญิงทุกคนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตร และเข้าถึงบริการด้านสุขภาพทางเพศ และอนามัยการเจริญพันธุ์อย่างเท่าเทียมกัน โครงการ Her Power จะเริ่มดำเนินการในปีนี้ มุ่งรณรงค์ด้านนโยบายเพื่อการเปลี่ยนแปลงทัศนคติเชิงบวกในชุมชนทั่วประเทศไทย โดยเริ่มที่กรุงเทพ เชียงราย ขอนแก่น และยะลา